หล่อสไตล์โอป้า ใหม่ดาวิกาอวยพรวันเกิดรุ่นน้องคนสนิทด้วยรูปคู่สุดน่ารัก เป็นอีกนักแสดงหนุ่มหน้าใสที่รับความสนใจจากกระแสละครเรื่องกงกรรม ซึ่งในเรื่องหนุ่มบลูได้รับบทแสดงเป็นป๊อก ลูกชายของเรนูตอนโต และในตอนนี้หนุ่มบลูนั้นกำลังมีผลงานละครเรื่องจังหวะหัวใจนายสะอาด ในเรื่องนี้มีรุ่นพี่อย่างใหม่ดาวิกาเล่นประกบคู่กับดีเจพุทธพุทธิชัยอีกด้วยค่ะ และล่าสุดในวันที่ 15 มีนาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของบลู งานนี้ใหม่ดาวิกาได้โพสต์สตอรี่ IG Happy Birthday ด้วยภาพคู่สุดน่ารักอีกด้วยค่ะ บอกเลยว่าหนุ่มบลูนั้นสูงหล่อโอปป้าสุดๆเลยค่ะ สำหรับบลูสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา ที่โรงเรียนดอนบอสโกวิทยา เข้าเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายปีที่ 4 ที่โรงเรียนอุดรพิทยานุกูล และเข้าศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักสายศิลป์คำนวณ และปัจจุบันกำลังเข้าศึกษาอยู่ที่สาขาวิชาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ